สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ โคกหนองนาสวนสุขใจ เกษตรทฤษฎีใหม่ โดยนายสุขใจอุ่นใน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ สิบ บ้านท่าเจริญ ตำบลศรีดอนชัย อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงรายครับ ซึ่งโคกหนองนาสวนสุขใจ เป็นแหล่งเรียนรู้ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเชียงของ ที่ได้รับการพัฒนาขึ้นเพื่อเป็นต้นแบบการเกษตรแบบยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โคกหนองนาเป็นระบบการจัดการพื้นที่เกษตรแบบบูรณาการที่แบ่งออกเป็น สาม ส่วนหลัก โคก หมายถึง พื้นที่สูง ที่อยู่อาศัย และปลูกไผ่ ไม้ยืนต้น ไม้ผล รวมทั้งสมุนไพร หนอง หมายถึง แหล่งน้ำธรรมชาติ บึง หรือสระที่ใช้เลี้ยงปลา เป็นแหล่งน้ำใช้ และระบบนิเวศสำหรับสัตว์น้ำ นา หมายถึง พื้นที่ต่ำสำหรับปลูกข้าวและพืชไร่ ภายในโคกหนองนาสวนสุขใจ ประกอบไปด้วยฐานการเรียนรู้ที่หลากหลาย ซึ่งแต่ละฐานมีความเชื่อมโยงกันอย่างเป็นระบบ หนึ่ง นาข้าวพอเพียง นาข้าวพอเพียงเป็นพื้นที่ปลูกข้าวที่ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไม่ใช้สารเคมี ใช้ปุ๋ยธรรมชาติ และมีการจัดการน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ ให้ผลผลิตเพียงพอสำหรับการบริโภคในครอบครัว สอง การเลี้ยงปลาแบบแซนด์วิชปลา เป็นระบบการเลี้ยงปลาที่ใช้หลักการเลี้ยงปลาหลายชนิดร่วมกัน ช่วยใช้ประโยชน์จากอาหารได้อย่างเต็มที่ ลดต้นทุนการผลิต และสร้างรายได้ที่ดีให้กับเกษตรกร สาม การเลี้ยงกบ การเลี้ยงกบเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เชื่อมโยงกับระบบนิเวศ กบเป็นแหล่งโปรตีนคุณภาพสูง และยังช่วยควบคุมแมลงศัตรูพืชในพื้นที่ สี่ เลี้ยงไก่ การเลี้ยงไก่พื้นเมืองแบบปล่อยอิสระ ไก่จะช่วยกินแมลงและกำจัดเศษอาหารเหลือทิ้ง ขณะเดียวกันก็ให้ไข่และเนื้อเป็นอาหารโปรตีน ห้า ผักสวนครัว ผักสวนครัวปลูกบนพื้นที่โคก ใช้ปุ๋ยหมักจากมูลสัตว์และเศษอาหาร ให้ผักใบเขียวสดใหม่ปลอดสารพิษตลอดปี หก ไม้ยืนต้น และไม้ผลปลูกเป็นแนวกันลม ให้ร่มเงา ผลไม้ และไม้ใช้สอย นอกจากนี้ยังช่วยดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์จากบรรยากาศ โคกหนองนาสวนสุขใจ ในพื้นที่บ้านท่าเจริญ ตำบลศรีดอนชัย อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย เป็นตัวอย่างที่ดีของการนำเอาภูมิปัญญาดั้งเดิม มาผสานกับเทคโนโลยีและความรู้สมัยใหม่ ภายใต้การดูแลของนายสุขใจอุ่นใน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ สิบ ที่มีใจรักในการเกษตรแบบยั่งยืน สวนแห่งนี้ไม่เพียงจะเป็นแหล่งผลิตอาหารและรายได้ แต่ยังเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ส่งต่อความรู้สู่เกษตรกรรุ่นใหม่ หากเราสามารถนำหลักการของโคกหนองนา กลับมาใช้และพัฒนาให้เข้ากับยุคปัจจุบัน จะช่วยสร้างความมั่นคงด้านอาหาร ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และสร้างชุมชนที่เข้มแข็งอย่างยั่งยืน ขอเชิญทุกท่านมาเยี่ยมชมและเรียนรู้ที่โคกหนองนาสวนสุขใจ ขอบคุณครับ